ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ขอนำเสนอในหัวข้อ ของดีเอาไปท่อง สองคำก่อนนอน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เกิดความสุขกายสบายใจ ไม่มีทุกข์ทางชาตินี้และชาติหน้า พุทโธ เป็นบทภาวนาที่นิยมกันมากในประเทศไทย ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน แม้จะไม่ได้ถือปฏิบัติกันทุกสำนักก็ตามครับ เพราะเมื่อภาวนาแล้วก็ให้เกิดอานุภาพต่างๆมากมาย เช่นทำให้จิตใจสงบ เป็นสมาธิ หรือแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ บางคนนอนทำสมาธิ ภาวนาจนกระทั่งหลับไปกับพุทโธ หรือแม้แต่ในเวลาป่วยหนักใกล้ตาย นักปฏิบัติธรรมกรรมฐานส่วนใหญ่ ก็จะไม่ทิ้งบทภาวนาพุทโธเป็นเด็ดขาด เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตยึดเหนี่ยวอารมณ์ที่เป็นกุศลไว้ได้ตลอดเวลา แม้ตายก็ย่อมไปสู่สุคติ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อจิตเศร้าหมองเสียแล้ว ทุคติก็เป็นอันหวังได้ เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง สุคติก็เป็นอันหวังได้ ครับ ชาวพุทธทั่วไป จึงนิยมใช้บทภาวนาพุทโธในโอกาสและสถานการณ์ต่างๆของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาใกล้ตาย เพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ จิตใจจะได้ผ่องใสไม่เศร้าหมอง ซึ่งอานุภาพของพุทโธนั้น หลวงปู่มั่นท่านได้เล่าว่า มีพระภิกษุบวชใหม่รูปหนึ่ง มรณภาพด้วยโรคท้องร่วงอย่างกระทันหัน ท่านภาวนาพุทโธ พุทโธ แม้ขณะมรณภาพก็ภาวนาพุทโธอยู่ หลวงปู่มั่นตามดูจิตของพระภิกษุรูปนั้น ได้ทราบว่าไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ปาฏิหาริย์ของการภาวนาพุทโธนั้นมีมากมาย ดังเช่นเรื่องที่จะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังต่อไปนี้ โดยชายคนหนึ่งเล่าว่า ผมเรียนจบมา ก็ไปทำงานที่สนามบินดอนเมือง ตามชีวิตของคนทำงานปกติ กทมรถติดมากๆ กลับถึงบ้านก็สามทุ่มทุกวัน มีเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิวันละสามสิบนาที แต่ไม่ได้เข้าสมาธิถึงขั้นสงบอะไร เมื่อเรียนจบไม่นานแม่ก็ล้มป่วย เป็นหลายโรครุมเร้า เข้าห้อง ไอ ซี ยู อยู่บ่อยๆ จนกระทั่งยมบาลพาไปเที่ยวนรก หมอบอกว่าไม่รอดแน่ๆ ให้จองวัดได้เลย ทำงานได้หนึ่งปี ผมจึงลาออกจากงานมาบวชให้แม่ เมื่อปีห้าสามที่วัดประทุมวนาราม ซึ่งหลวงพี่เห็นผมมาทำบุญที่วัดเป็นประจำทุกวันสมัยเรียน จึงชวนผมมาบวช ผมกับเพื่อนสนิทบวชได้สามวัน หลวงพี่ชวนให้ไปอยู่ที่วัดป่า แถววังน้ำเขียว พระอาจารย์ท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านรู้ทุกอย่าง รู้วาระจิตเรา รู้อดีตชาติของเรา สนใจไหม ผมกับเพื่อนได้ยินเช่นนั้น ก็ตอบตกลงในทันที ท่านจึงส่งไปอยู่กับพระอาจารย์ที่อำเภอวังน้ำเขียว ซึ่งเป็นสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นศิษย์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เป็นวัดป่าที่ค่อนข้างเคร่ง ฉันข้าวมื้อเดียวในบาตร วัดไม่มีไฟฟ้าใช้ ห้ามพกมือถือ ห้ามจับเงิน ท่านสอนให้ภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธ ผมอยู่ที่วัดหนึ่งเดือน แอบนำดวงแก้วมาภาวนา ไม่เคยภาวนาพุทโธเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง เณรน้อยแอบเอาดวงแก้วที่ผมพกติดตัวไปเล่น พระอาจารย์ท่านเห็นเข้า ท่านจึงหยิบดวงแก้วขึ้นแล้วก็ปล่อยลงพื้น ให้แตกเป็นรอยร้าว ผมก็กระวนกระวายใจมาก ไม่รู้จะฝึกอะไร จึงเริ่มภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธ แล้วพระอาจารย์ก็ส่งผมกับเพื่อนไปปฏิบัติบนเขาสลัดใดเป็นเวลาหนึ่งเดือน ท่านเมตตาพาผมและเพื่อนไปส่งบนเขาด้วยตนเอง ระหว่างเดินทางท่านได้กล่าวว่า ขึ้นไปบนเขาตั้งใจภาวนาพุทโธนะ แล้วจะได้ของดี ครับ พอขึ้นไปบนเขา ไม่มีอะไรเลย ไม่มีไฟฟ้า ปักกลดอยู่ในป่า ไม่รู้จะทำอะไร ก็ปฏิบัติเดินจงกรม นั่งสมาธิสลับกันครั้งละ สองถึงสาม ชั่วโมง วันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง อยู่ในป่าที่เงียบสงบ ไม่มีอะไรให้ทำ อยู่กันสองคน ถ้าไม่นั่งสมาธิเดินจงกรม ก็จะเบื่อและฟุ้งซ่านมากๆ กลางคืนก็มืดสนิท ชวนวังเวง ให้จินตนาการถึงผีและช้างป่า ผมตั้งใจภาวนาพุทโธ แต่ไม่ได้เกิดอะไร นั่งสลับเดินจงกรมอยู่หลายสัปดาห์ ก็มีแต่ความปวดเมื่อย หลังจากนั่งเข้าสัปดาห์ที่สาม ทุกวันวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง มันเกิดความสงบ จิตมันทิ้งคำภาวนาพุทโธไปเอง มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก รู้เห็นลมหายใจเข้าออก ลมหายใจค่อยๆละเอียด ลึกลงเรื่อยๆ ตัวค่อยๆตั้งตรงเป็นไม้บรรทัด ลมหายใจละเอียดจนดับหายไป ผมมีสติรับรู้การเปลี่ยนแปลงของกายและลมหายใจตลอด รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ตกใจ แม้ลมหายใจหายก็รู้ว่าไม่ตาย เมื่อไม่สามารถจับลมหายใจได้ มันเกิดดวงแก้วสว่างไสวขึ้นที่กลางระหว่างคิ้ว สว่างสวยงามมากๆผมเอาสติไปวางที่นั่น นั่งดูดวงแก้วเฉยๆ ไม่มีลมหายใจและความรู้สึกทางกายอีกเลย สักแต่ว่ารู้ นั่งอยู่หลายชั่วโมง เมื่อจิตหมดกำลัง ลมหายใจก็ค่อยๆปรากฏอีกครั้ง เกิดความสุขขึ้นอย่างมาก นี่เป็นครั้งที่สามที่เกิดความรู้สึกแบบนี้ ผมลองกำหนดจิตว่าเพื่อนอยู่ไหน ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของเพื่อนเดิน ดังกระทบที่หูผมชัดเจน และได้ยินเสียงความคิดของเพื่อนดังในหูจนแสบแก้วหู ผมลองเอาจิตมาวางไว้ที่หัวใจของตน ก็ได้ยินเสียงหัวใจเต้นเป็นจังหวะตุบตุบตุบดังชัดเจนในหูผม เป็นที่น่าอัศจรรย์มากครับ หลังจากวันนั้น ก็พอเริ่มภาวนาพุทโธได้ห้านาที ก็เกิดอาการเต้นตุบตุบตุบเหมือนชีพจรเต้นที่หว่างคิ้ว พอพุทโธหายอยู่กับความสงบไปตลอดสองชั่วโมง นั่งไม่ถึงห้านาทีก็เข้าสมาธิแล้ว วันหนึ่งออกจากสมาธิเวลากลางคืน และไม่ได้แผ่เมตตา เห็นเทวดาสีขาวลางๆมายืนล้อมผมเป็นร้อยเป็นพันองค์ ผมรู้ทันทีต้องแผ่เมตตาให้ท่านแล้ว ท่านก็เลือนหายไป องค์พระหลวงตามหาบัวเคยมาที่วัด และบอกว่า มาเทศที่นี่วังน้ำเขียว ไม่ได้มาโปรดญาติโยมอย่างเดียวนะ แต่ที่นี่มีเทวดาเยอะมากๆอยู่บนป่าเขา ผมเลยเข้าใจวันนี้ครับ หลังจากนั้น ทุกครั้งที่ภาวนาพุทโธ ก็จะเกิดอาการตุบตุบที่หว่างคิ้วทุกครั้ง และเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆระหว่างอยู่บนเขาสลัดใด ผมได้เดินไปยังค่ายทหารอากาศ ซึ่งมีหน้าที่ดูแลเสาส่งสัญญาณบนเขา ทหารเห็นผมก็มารอกราบ และถามว่าพระอาจารย์มาไหม ผมก็ตอบว่าพระอาจารย์ไม่ได้มา มีอะไรหรือ ทหารตอบว่า ก็ท่านรู้ว่าผมคิดอะไร มาทีไรก็เตือนให้ผมทำบุญใส่บาตรบ้างนะ ผมก็รู้ตัวดีไม่ค่อยได้ใส่บาตร ปีหนึ่งใส่ครั้งสองครั้ง หลวงพี่มาอยู่ข้างบนนี้ดีแล้ว ผมจะได้ใส่บาตรทุกวัน เรื่องการกินของผมเลยไม่มีปัญหา เพราะทหารใส่บาตรบนเขาทุกวัน ก็ฉันวันละมือไม่มีน้ำปานะ แต่ก็พออยู่ได้ ทหารอากาศเล่าให้ฟังว่า ท่านกลัวพระอาจารย์มาก ท่านจะรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ มีครั้งหนึ่งอยากจะไปขอเงินวัดห้าหมื่นบาท เพื่อมาสร้างศาลาให้คนพักก่อนขึ้นเขาสลัดใด ของงบประมาณกองทัพนานแล้วแต่ไม่ได้สักที จึงตั้งใจไปขอพระอาจารย์ที่วัด พอถึงวัด เห็นพระอาจารย์นั่งเทศญาติโยมจำนวนมากอยู่ จึงไม่กล้าเอ่ยปากขอ พระอาจารย์เห็นก็เรียก เข้ามาเข้ามาโยมทหารเข้ามา จะมาขอเงินใช่ไหม โยมทหารอึ้งมาก ท่านรู้ได้อย่างไร แล้วพระอาจารย์ก็ถามอีกว่า จะมาขอเงินวัดห้าหมื่นใช่ไหม ตั้งแต่นั้นมาทหารอากาศคนนั้นก็ศรัทธาในพระอาจารย์มากๆ หลังจากครบหนึ่งเดือน ก็ครบกำหนด ลงเขาไปกราบพระอาจารย์ ผมและเพื่อนยังไม่พูดอะไร พระอาจารย์โสภาก็มองที่หน้าผมและยิ้ม กล่าวว่า หลวงพี่ภาวนาดีนะ ทำต่อไปดีแล้ว ตอนนั้นผมบวชได้สองเดือนแล้ว ครบกำหนดต้องสึก และอาการของแม่ค่อยๆหาย จากที่หมอบอกว่าไม่รอดแน่ๆ ไปจองวัดได้เลย ตอนนี้หายเป็นปกติครับ และระหว่างผมบวชพ่อก็เกิดอุบัติเหตุ รถพังทั้งคันเป็นเศษเหล็ก คนเห็นเหตุการณ์บอกไม่รอดแน่ๆ เละขนาดนี้ แต่พ่อเดินออกจากซากรถเฉยเลย ไม่เป็นอะไรเลย อาจจะเพราะบุญที่ผมตั้งใจภาวนา ปฏิบัติ ทำให้แม่หายเป็นปกติ และพ่อก็รอดพ้นอุบัติเหตุ แม่กลัวผมไม่สึก จึงโทรมาขอให้ผมสึก ผมจึงตัดสินใจสึก ท่านผู้ฟังครับ พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อดีตเจ้าอาวาส วัดท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ท่านได้เทศนาเกี่ยวกับการพุทโธ โดยมีเนื้อหาธรรมดังนี้ ให้ลูกหลานทั้งหลายจงจดจำ คิดว่าโลกนี้เป็นอนิจจัง ทุกอย่างไม่มีอะไรเที่ยง การทรงตัวโลกนี้ ถ้าเราเอาจิตเข้าไปยึดถือ มันก็จะเป็นทุกข์ ให้ทุกคนทำกำลังใจแข็งไว้ ว่าเราจะไม่ยอมแพ้ความชั่ว จะไม่ยอมให้ความชั่วเข้ามาเป็นเจ้านายหัวใจ เราจะทรงกำลังใจไว้แต่เพียงความดี เมื่อจิตใจมันเข้มแข็งอย่างนี้ ความชั่วมันก็เป็นเจ้านายไม่ได้ สิ่งใดที่เคยทำผิดพลาดไปแล้ว พระพุทธเจ้าทรงบอกว่า ให้ลืมเสียทุกอย่าง ไม่ตามนึกถึงมัน มุ่งหน้าเฉพาะความดี ที่ให้ภาวนาพุทโธ ธัมโม สังโฆนี้ ให้นึกถึงความดีอย่างเดียว ไอ้ความที่ไม่ดีอาจจะแลบเข้ามาบ้างเป็นธรรมดา เราก็นึกถึงความดีให้มากๆ ไม่ตามนึกถึงมัน มันก็ไม่เกาะใจเรา ใจเราเกาะเฉพาะบุญใช่ไหม เกาะเฉพาะบุญ เวลาตายบุญก็นำเราไปก่อน ไปสวรรค์ก่อน อย่างน้อย เราทุกคน ถ้าก่อนจะตาย ถ้าจิตจับอารมณ์ที่เป็นบาป อย่างใดอย่างหนึ่ง ในขณะนั้นแล้วก็ตาย อย่างนี้ตายไปอบายภูมิแน่ ถึงแม้จะทำบุญไว้มากสักเท่าไหร่ก็ตาม ต้องไปนรกก่อน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่มีชีวิตอยู่ ถ้ามีความฉลาด ถึงแม้ว่าเราจะบาปมาก จะมีบุญน้อย ก็ควบคุมอารมณ์ที่เป็นบุญไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าทุกคนตั้งใจไว้เฉพาะพระนิพพาน ถึงแม้เราจะมีบุญน้อย เราก็สามารถไปพระนิพพานได้ พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ว่า ท่านทั้งหลายจงอย่านึกถึงความชั่วที่ทำมาแล้ว ความชั่วก็คือบาป บาปก็คือความชั่วเรา จะไปนึกถึงมัน นึกถึงความดีอย่างเดียว ควบคุมจิตให้เป็นฌานให้ได้ทุกวัน ฌานก็ได้แก่ อารมณ์ชิน คิดไว้เสมอว่าเราจะเจริญภาวนาได้ทุกอย่างเป็นพุทโธ วันหนึ่งเราสามารถทำได้สักสิบนาที ยี่สิบนาทีก็ตาม แม้จะมีเวลาน้อยก็ทำได้ ก่อนภาวนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน นึกถึงพุทธานุสติ เวลาภาวนาจะใช้เวลาไหนบ้างก็ตามใจชอบ ถ้าเวลาอื่นไม่มี ตอนนอนก็อย่าลืม ถ้าศีรษะถึงหมอน ภาวนาพุทโธทันที นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ คิดว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้าแล้วก็ภาวนา อาจจะภาวนาพุทโธ หายใจเข้า นึกว่าพุท หายใจออก นึกว่าโธ สักสองถึงสามครั้งก็ได้ ตามความพอใจ มากก็ได้ น้อยก็ได้ แล้วก็หลับไป พอตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีก แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธอีก ทำอย่างนี้ทุกวัน จนกระทั่งวันไหน ถ้าเราไม่มีโอกาสจะทำ วันนั้นรำคาญ ต้องทำเป็นอาการเคยชิน อย่างนี้ถือว่าทรงฌานในพุทธานุสติกรรมฐานแล้ว แม้ศีลมันจะขาด มันจะบกพร่องบ้าง ถึงยังไงก็ตาม ตายแล้วต้องไปสวรรค์แน่นอน หมั่นภาวนาพุทโธไปเถิด ของดี พุทโธแล้ว ใจจะเย็น ใจจะสบายครับ ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ